โอเคกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยครับก็อยู่กับผม Mikoshi เช่นเคย ก็วันนี้เราจะมารีวิวตัวของ Vanguard ชุดใหม่นะครับ ซึ่งเป็นชุดที่ผมตื่นเต้นและรอคอยมานานมากสำหรับชุด D-SS03 เอง หรือชุด Stride Deck Set แรกของ D Standard นั่นเองครับก็คือชุด Stride อันแรกอะไรของภาค D นะครับตัวนี้ก็เป็นฝั่งของพี่เกียร์คอนิเคิลครับ สายโครโนเจ็ตดราก้อนนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าในกล่องเนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างนะครับแล้วก็แกะมาเลย เพิ่งมาส่งสดๆร้อนตะกี้นี้เลยนะครับ นี่ของยังไม่ได้แกะเลยนะเนี่ย โอเคเดี๋ยวต้อง แกะดิ อ๋อสกอตเทป นี่ครับกล่อง นี่ สวยงามมาก อุ้ย นี่หล่นแป๊บนึง โอเคอ่ะนี่คือตัวกล่องครับ นี่กล่องสวยงามมากนะครับแล้วก็ทำเหมือนของญี่ปุ่นด้วยนะ แล้วก็จะมีตัวนี้สะท้อนแสงด้วยวิ่ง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 นี่ นี่ครับ ข้างหลังครับนี่ เหมือนของญี่ปุ่นเลย Stride Deck นะครับผม Stride Deck Set นะครับข้างหลังก็จะมีบอกว่าสินค้าเป็นไงอายุเท่าไหร่ถึงจะเล่นได้เด็กอายุเท่าไหร่ห้ามเล่นอันนี้ช่างมาเถอะเรามาดูที่ตัวกล่องกันดีตัวข้างในกล่องกันดีกว่านะครับเดี๋ยวผมแกะเบาๆเลยแล้วกัน จริงแกะตรงนี้ก็ได้เนี่ยผมก็ลืม โอเคสัมผัสกล่อง จากที่ผมสัมผัสเนี่ยค่อนข้างหนาเลยนะกล่องหนาทำมาหนาอยู่นะ ค่อนข้างหนานะ ที่ <laughs> ตรงนี้แกะจะเป็นรอยไม่เป็นไรครับ นี่สะท้อนแสงได้นี่ตรงนี้ก็มีรูปนี่ Dark State Cardfight Vanguard นี่เกียร์โคนิเคิล Cardfight Vanguard ข้างหลังก็จะเป็นหุ้ยข้างหลังเป็นนูนๆอ่ะ เฮ้ยข้างหลังเป็นนูนว่ะ เอ้ยแต่ข้างหน้าน่าจะเป็นนูนๆเนาะหรือว่าไม่เป็นวะข้างหน้าไม่ข้างหน้าไม่เป็นนูนๆแต่ข้างหลังเป็นนูนๆครับ <laughs> ก็จะให้เปรียบเทียบกับกล่องของ พี่ยุทธแล้วกันนะพี่ยุทธก็เป็นกล่องเรืองแสงโล้นๆเลยไม่มีอะไรครับไม่มี ลื่นๆไม่มีแบบเหมือนเป็นรอยเหมือนตัวของพี่โนเจ็ตนะครับ ก็โล้นๆเลยนะครับแต่ผมรู้สึกว่าโนเจ็ตมันหนากว่านะอันนี้ก็จะบางนิดนึงนะครับในมุมมองผมนะ หรือว่ามันเท่ากันวะ <laughs> เดี๋ยวขนาดก็ เท่า ถามว่าเท่ากันไหมก็ กล่องอันเก่าจะยาวกว่านิดนึงครับโคโนเจ็ตจะสั้นลง นะครับอันนี้ก็ อ่ะมาดูที่ตัวข้างในกล่องกันเลยดีกว่านะครับ โอเค นี่เปิดออกมาจะเป็น art พี่โคโนเจ็ตเต็มๆเลย เปิดมา พัง ในกล่องให้อะไรมาบ้าง 1 กล่องจะให้กล่องมานะครับผม 1 กล่องให้กล่องมานะครับ กล่องเป็นอุ้ย กล่องเป็นโคโนเจ็ตนะครับ ซึ่งทำสวยมากนะครับผม เฮ้ย กล่องหนา เฮ้ย นี่แหละสิ่งที่ผมต้องการ ผมอะเคยบ่นกับเพื่อนผมใน Discord เลยว่า กล่องของ Vanguard ของไทยเราเนี่ยมันบาง แต่เนี้ยหนา นี่ทำมาดี ถือว่าพัฒนานะ อันนี้ทำมาหนาเลย หนามาก อุ้ยหนาอยู่นะ กล่องก็ ใหญ่อยู่นะ เดี๋ยวผมให้เปรียบเทียบกับกล่องนี้แล้วกัน ถือว่าใหญ่อยู่นะครับ แล้วก็ยาวด้วย น่าจะเอาไว้ใส่ deck Stride แหละนะครับ แต่กล่องอันนี้มันบางครับ แต่เนี้ยหนา เนี่ย นี่ผมบีบแรงๆเนี่ย อันนี้ก็กล่องบาง อันนี้จะไม่ทันที่ออกแรงเลย ก็บุบไปละ อันนี้ต้องใช้แรงหน่อยกว่าจะบุบ โอเค แต่ที่พิเศษกว่านั้นคือ มันไม่ใช่ ตัวล็อกลิ้นไก่แล้วนะครับ มันเป็น ตีนตุ๊กแก เหมือนของญี่ปุ่นเลยนะครับ ตีนตุ๊กแก แน่นไหมวะ แน่นแหละ <laughs> แน่นมากนะครับ แล้วก็ข้างบนจะมี Dark State นะครับ นี่ก็จะมี เกียร์โครนิเคิล ครับ ข้างหลังได้เป็น Stride Deck Set นะครับผม โอเค อ่ะ ตัวกล่องก็ประมาณนี้นะครับ ถือว่าชุดนี้ถือว่าทำมาดีมากเลยนะครับ อ่ะ ตัวเล็ก เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน แล้วก็ตัวที่คั่น อะไรว่ากันไปนะครับ ซึ่งอันนี้ผมใส่ไว้ที่เดิมแล้วกัน กล่องก็ไม่มีแล้วล่ะ หมดละนะครับ แล้วก็เก็บกล่องไว้ที่เดิม โอเค อุ๊ย เก็บยากเหลือเกิน ต้องเก็บดีๆก่อน โอเค เอาไว้ตรงนี้กัน อ่ะ เราไปดูที่ฝั่งของตัว deck กันเลยดีกว่านะครับ นี่ตัว deck มันต้องแกะซองข้างในก่อน โอ้ย อันนี้ไม่แน่น คลิปนี้เรียวๆเลย ไม่ได้เตรียมอะไรเลย ก็คือของมาส่งแล้วก็จัดกล้องถ่ายเลย สดๆร้อนๆ พยายามจะแกะให้ระวังที่สุด นี่คือตัวเด็ก มาละ อ่ะ เรามาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่าว่าตัว deck เนี่ยให้อะไรมาบ้างสำหรับตัวของ Stride Deck Set ของ โคโนเจ็ต Dragon เดี๋ยวผมซูมก่อน ปึ๊บ โอเค นี่ ซูมใกล้นิดนึง โอเค นั่งลงก่อน เริ่มด้วยแบบแรกนะครับ ก็จะเป็นโคโนเจ็ตดากอนนะครับ เดี๋ยวผมขอดูหลังกล่องก่อน ไม่มีฟอยล์เนาะ อันนี้เป็นของ อุ้ย เฮ้ยสวยนะ ไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่า แต่สวยนะ นี่เคสโคโนเจ็ตนะเนี่ย ถือว่าทำคุณภาพการทำมาพอกับญี่ปุ่นเลยนะครับ แต่ว่าในมองผมญี่ปุ่นสวยกว่า แต่อันนี้ถือว่าดีขึ้นนะ ถือว่าดีมากและสวยด้วยนะครับ ไม่ใช่ฟอยล์แบบ ฟอยล์ลุ้งธรรมดานี้เป็นฟอยล์แบบ ฟอยล์เม็ดทรายอ่ะ นี่ทำมาดี โอเค deck เคสเก็บไว้ก่อน เรามาดูที่ตัว หน้ากล่องกันเลย สำหรับตัวของ Chrono Jet Dragon ครับ อันนี้ Chrono Jet มี skill เหมือนภาค G แรกๆเลย สามารถเอาตัวภาค G แรกๆมาใส่ได้เลยครับ แต่ว่าไม่สามารถใส่ตัวภาค V ได้นะ เพราะว่ามันคนละเทคกันนะครับ แล้วก็ ตัวของ Chrono Jet เนี่ยไม่มี Persona Ride นะครับ แล้วก็เริ่มที่เทคแรกครับ Auto Vanguard Gen Break 2นะครับ ก็คือการ์ดหงายหน้าหรือช่อง Vanguard รวมกันเป็น2นะครับ2ใบหรือมากกว่านะครับ เมื่ออย่างนี้โจมตี Vanguard ในการจนจบการต่อสู้นั้นนะครับ คู่แข่งไม่สามารถ call การ์ดเกรด1สูงกว่าลงช่อง Guardian ได้ และตัวมันบวกพลัง 5,000 นั่นเองนะครับ อันนี้ก็ให้มา 4 ใบครับอ๋อชุดนี้ก็จะให้ฟอยล์มาอย่างละ1ใบเนาะทุกใบเลย แล้วก็ ให้ไม่ฟอยล์3ใบนะครับก็โคโนเจ็ตอันนี้ไม่ฟอยล์ธรรมดา1ใบแล้วก็ไม่ฟอยล์ ฟอยล์1ใบ แล้วก็ไม่ฟอยล์3ใบครับเป็นอะไรวะเนี่ย <laughs> วันนี้โอเคก็จะเป็นตัวหลายๆครับใบแรกเขาสโมเกียดากอนครับบอกว่าเมื่อถูกโคโนเจ็ตเกรด3 ride ทับนะครับ soul blast 1ค้นหาการ์ดเกรด3จากกองไม่เกิน1ใบขึ้นมือสับกองให้มา1ใบครับส่วนหลายๆจะให้มา1ใบเนาะ ตัวก็จะเป็นตัวของเมซึเกียดากอนครับบอกว่า auto ถูก ride เมื่อการนี้ ride ทับโคโนดันก็คือตัวเริ่มนะครับจั่ว1แล้วก็เปิดเคสนะครับผมเคสก็คือ ใบนี้นั่นเองนะครับผมโอเคนี่คือเมซึเกียแล้วก็เป็นโคโนดันครับถูก ride ทับเริ่มหลังจั่วนั่นเอง ประมาณนี้สำหรับ ride line เนาะ ride line จะให้มาอย่างหลังใบนะครับเราพูดถึงที่เคสกันดีกว่านะครับเคสเนี่ยจะอยู่ช่อง Extra Zone นะครับก็คือช่อง ride deck ตรงนี้แหละก็คือข้าง ride deck สมมติว่านี่คือ ride deck ใช่ไหม แล้วก็ไว้ตรงนี้พอเราใช้เมสเกีย ride ทับโคโนดันจั่วหนึ่งแล้วก็หงายเคสเลยนะครับผมโอเค เรามาดูที่ฝั่งของเคสกันเลยดีกว่าว่าเขาทำอะไรได้บ้างเคสบอกว่า เป็น con นะครับคุณสามารถ stride ได้และไม่สามารถ ride การ์ดเกรด3ที่ไม่มีคำว่าโคโนเจ็ตดากอนในชื่อการ์ดได้นะก็คือต้อง ride แค่พี่โคโนเจ็ตอย่างเดียว ride ตัวอื่นไม่ได้นะครับแล้วก็เทคหนึ่งเป็น con ครับ power พื้นฐานของการ์ดเกรด3ที่เรียกว่าโคโนเจ็ตดากอนจะกลายเป็น 13,000 นั่นเองก็จะยืนเท่ากับเกรด3ภาค D ทั่วไปเลยส่วนเทค2ไอเทค3คือ con ใน turn คุณถ้า Vanguard คุณเป็นเกรด3หรือสูงกว่านะครับที่มีคำว่าโคโนเจ็ตดากอนในชื่อการ์ด unit แถวหน้าหมดโคมบวกพลัง5มาตามจำนวน G zone ที่หงายหน้าอยู่หงาย2ก็บวก10,000หงาย3ก็บวก15,000นะครับซึ่งเก่งมากก็เอามาชดเชยแทน Persona Ride เนาะส่วนอีกเทคหนึ่งครับเป็น auto นะครับบอกว่าเมื่อเริ่มต้น battle phase คุณเลือก rear guard คุณ1เลือก rear guard เกรด3หรือสูงกว่าของคุณ1ใบนะครับ ปรับเปลี่ยน เกรดของ unit นั้นให้กลายเป็น0นะครับก็เอามาทำ combo ต่างๆใน deck นี้นะครับผมโอเคนี่คือของเคสนะครับเดี๋ยวผมอ่านตัวนี้ก่อน คุณได้รับเคสอ๋อก็คือไว้ตรงนี้แหละเคสนะครับ ประมาณนี้สำหรับตัวของ โคโนเจ็ตแล้วก็ตัวฝั่งของหลายๆเขาไว้ดีกว่า อันนี้เคสของใบนี้กันนะครับ ต่อมาเขาจะเป็นการ์ดใน deck แล้วล่ะ ใบแรกครับ เป็นตัวของ Steam Fighter Bar Leaf นะครับ text con ครับ บอกว่า con rear guard gen break 2ใน turn คุณหากมีการ์ดของผู้เล่นถ้ามี rear guard ของผู้เล่นคนใดก็ได้ โดนเตะกลับเข้าใต้กองตัวมันปัดพลังหมื่นเป็นตัวตี 2-3 หรือ 23,000นั่นแหละ เทคหนึ่งครับ auto เมื่อการ์ดที่ถูกทิ้งจากมือเป็นค่า cost ของการ stride นะครับจั่วหนึ่งนะครับ เก่งมาก ไม่ฟอยหนึ่งแล้วก็ไม่ฟอยสามนะเอ้ยฟอยหนึ่งและไม่ฟอยสามโอเคก็เป็นให้มาสี่ใบเนาะอ่ะตัวนี้เก่งเหมือนกัน ตัวของ Upstream Dragon ครับเป็นตัวที่เก่งมากและเป็นตัวทำ combo กับ deck โคโนเจ็ตด้วย text auto rear guard gen break หนึ่งครับ บอกว่าเมื่ออยู่นี้โจมตี vanguard บวกมา5,000จนจบการต่อสู้ แล้วก็เมื่อจบการสู้นะครับนำมันกลับเข้าใต้กองค้นหาการ์ดเกรดหนึ่งจากกองการ์ดคุณไม่เกินหนึ่งใบ call ช่อง rear guard แถวหลังและสับกองการ์ดคุณนะครับ ก็เอาจะมา combo กับเกรดหนึ่งตัวหนึ่งนะครับผมโอเค อันนี้ให้มาถึง4ใบนะครับผมโอเค ต่อมาเขาก็จะเป็นSteam Fighter อันกันเดีย text เขาบอกว่า auto เมื่อลงช่อง G Guardian soul blast 1บวกพลัง5บวก shield 5,000ไปเป็น shield หมื่นแล้วก็หาก G Zone มีการ์ดหงายหน้าอยู่ตัวมันได้รับ shield หมื่นแทน5,000จะเป็นตัวการ์ด25,000ถามว่า คุ้มไหม ก็คุ้มแหละนะครับ แต่สำหรับโคโนเจ็ต มันใช้ soul เนาะ เพราะฉะนั้นตัวนี้อาจจะไม่ได้ใส่ใน deck นะครับ แต่ว่าใส่ deck อื่นได้ไม่ได้ครับ เพราะว่า text แค่ soul blast ลงช่อง G shield บวกหมื่นก็ดีแล้วครับโอเคแต่เสีย soul นึงนะ อันนี้ให้มา 4ใบครับ ต่อมาครับเป็น PG เนาะเป็น PG น้องครับ ก็ PG ไม่ทิ้งมือนะครับเทคเหมือนทั่วไปเลย ร้องอารินนะครับ อันนี้ให้มา 4 ใบ ต่อมาครับเป็นตัวทิ้ง stride นั่นเอง หรือ ชื่อของเขาคือ Steam Blade Dragon นะครับ ตัวลงมาเปิด5 3หรือเปล่า ไม่ใช่ อันนั้นคนละภาคแล้ว text เขาครับเป็น con จากมือ เมื่อการ์ดนี้ได้ถูกทิ้งเป็นค่า cost ของการ stride เทคเกรดจะกลายเป็น 3 นั่นเอง และ text ครับ active จากมือ ถ้าคุณมีเคลสโคโนเจ็ตดากอนนะครับ ทิ้งการ์ดนี้จากมือ ค้นหาการ์ดเกรด3ที่มีคำว่าโคโนเจ็ตจากกองหรือจาก drop zone นะครับ ไม่เกิน1ใบขึ้นมือและสับถ้าหาจากกองสับกองนะครับ เอามาหาโคโนเจ็ตมา ride ต่อนั่นเอง หรือเอามาทิ้ง stride นะครับ อันนี้ให้มา 4 ใบ ต่อครับเป็นน้องกวางครับโอ้ชื่อว่า เกียร์เซโร่แห่งแรงแม่เหล็ก แห่งแรงแม่เหล็กสอดประสานโอ้โหชื่อยาวมาก เทคเขาเป็น con rear guard ใน turn คุณ5มี rear guard ของผู้เล่นคนใดโดนกลับเข้าใต้กอง shield ไม่ได้พลังบวก5,000เป็นตัวตี13,000ตัว boost 13,000 text หนึ่ง con rear guard gen break 1 unit นี้ได้รับความสามารถ intercept และสามารถ intercept แถวหลังได้โอ้เทคดีนะ แต่อาจจะไม่ได้เหมาะกับพี่โนเจ็ตขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าเกรดหนึ่งของ Dark State มีตัวที่ดีกว่านี้ อันนี้ให้มาสีเนาะ นี่ GG นะครับ หรือชื่อเต็มคือ Steam Scala GG นะครับ text บอกว่า auto เมื่อลงช่อง rear guard นะครับ ถ้าคุณมีเคสโคโนเจ็ตนะครับ ก็คือ มีนี้อยู่ Soul Blast 2จั่วครับ แต่หากลงด้วยความสามารถของการจะได้บวกพลัง 5,000จนจบ turn เป็นตัวตี13,000 boost 13,000ครับ และ Soul Blast 2ไม่ต้องห่วงครับดีนี้มีตัว Dark State เนี่ยมีตัวเติม soul อยู่แล้วล่ะ อันนี้ให้มา4ใบนะครับอันนี้มันเป็น trigger นะครับ ก็จะมีฝั่งของ over ครับ เป็น over น้ำเงินครับ ฟอยล์วิ่ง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  ฟอยล์วิ่งวับเลย over สีม่วงนะครับ ได้เช็คเจอจั่วหนึ่งออกเกมและ van ได้ text บวกหมื่นบวกคีใน turn คุณจนจบ fight นะครับ อันนี้ให้มาหนึ่งใบ อันนี้เป็นคีอันใหม่เนาะ เป็นคีธรรมดาครับ แล้วก็ฟอยล์ใบหนึ่ง เป็นดอธรรมดาครับ สี่ใบ front ธรรมดาครับสามใบ แล้วก็เป็น heal ครับ heal ก็เป็น heal ธรรมดาเนาะไม่มีธงไม่มีเทคอะไรเลยนะครับอ่ะประมาณนี้ครับสำหรับตัวของ trigger นะครับ ก็จะให้มาอย่างละใบเนาะไม่ใช่ให้ฟอยล์มาอย่างละใบ แล้วก็ trigger ก็ให้มาตรฐานของ deck พร้อมเล่นก็คือให้คีให้ draw ให้ front ให้ heal อะไรว่ากันไปอ่ะจุดเด่นอยู่ที่ตรงนี้ครับ G Unit นั่นเองนะครับ ก็กฎการ stride นะครับ บอกว่าน่าจะรู้กันแล้วล่ะก็คือ ride phase แล้วก็ stride phase นะครับ ถ้าเลย stride phase ก็ stride ไม่ได้นะครับ น่าจะรู้กันแล้วล่ะ ก็จะมีมาถึง 2 แบบนะครับ เริ่มจากใบนี้ก่อนเลยโคโนดากอนเด็กซ์เทนะครับ text ครับ stride ตัวนี้ค่อนข้างแตกต่างจาก stride ตัวอื่น บอกว่าทิ้งการ์ดเกรด3ที่มีคำว่าโคโนเจตดากอนชื่อการ์ดเท่านั้นครับ ถึงจะสามารถทำการ stride ลง vanguard ได้ auto vanguard นะครับ gen break 2เมื่อจบการสู้ทีนี้โจมตี vanguard counter blast 1ทิ้งมือ2ครับนำการ์ดนี้กลับเข้า G Zone นะครับในสภาพหงายหน้า และเลือก vanguard คุณที่มีคำว่าโคโนเจตดากอนชื่อการ์ดนะครับ stand unit นั้น เหมือนไม่เสียมือ เสีย blast หนึ่งเพื่อลุกโคโนเจตซึ่งเอามา combo กับโนเจตเนาะโนเจตอยู่นี่โนเจตอยู่นี่โนเจตลุกสมมุติว่า G Zone หงาย2ใบแล้วก็ตีทำ combo loop ต่อได้ ห้ามเกรดหนึ่งขึ้นไปการ์ดนะครับ ซึ่งเก่งมาก และมันไม่เสียมือด้วยครับ เหมือนทิ้งมือ2แล้วก็ได้มือคืนจากพี่โนเจตด้วยนะครับ เพราะว่ามันได้เช็ค2ไดนะครับผมได้มือคืนเหมือนไม่เสียมือเลยได้นี่มือข้างเยอะนะครับ ให้มา4ใบเนาะสำหรับตัวของ n e x t นะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวของมังกรการอวกาศไลเฟดไรเดอร์ดากอนนะครับ ก็เป็นตัว stride เปิดที่ดีเหมือนกัน text auto ครับ vanguard เมื่อโจมตีครับ counter blast หนึ่งหงาย G Zone หนึ่งใบนำ rear guard คุณหนึ่งใบกลับเข้าใต้กอง ค้นหาการ์ดจากกองการ์ดคุณที่มีเกรดหนึ่งนะครับหนึ่งจากอะไรนะจากการ์ดที่ถูกกลับเข้าใต้กองจากความสามารถตัวมันน่ะไม่เกินหนึ่งใบของลงช่อง rear guard นะครับ และสับของการ์ดและ unit ของคุณหนึ่งใบนะครับ บวกพลัง 5,000 ตามจำนวน G Zone หงายหน้าอยู่นะครับ สมมุติว่าบวก G Zone ทุกๆหนึ่งใบหงาย 3 ก็บวก 15,000นะครับ ตัวนี้ก็เป็น stride เปิดที่ดีเหมือนกันครับ อันนี้ให้มา4ใบนะครับผมโอเคอ่ะประมาณนี้ครับสำหรับตัวของชุดพี่โนเจ็ตนะครับผม เรามาดูช่วงท้ายคลิปกันเลยดีกว่าว่าต้องใส่อะไรเพิ่มบ้าง แล้วก็มีตัวไหนน่าใส่กับพี่โคโนเจ็ตครับไปดูกันเลยดีกว่า อ่ะเรามาเข้าสู่ช่วงที่เขาเรียกว่าตัวน่าใส่ในพี่โคโนเจ็ตนั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเราผมจะไล่จากเกรด2ไปเกรด1เลยดีกว่านะครับอ่ะเกรด2ใบแรก มาจาก promo ดาจิเวลก็ด้วยความที่ deck มัน soul ขาดเนาะผมก็เลยใส่ตัวเพิ่ม soul มานะครับเดี๋ยวเอาให้ดูทั้ง2ใบเลยนะครับเริ่มจากตัวแรกก่อนบอกว่า auto เวลาลง rear guard จากมือ counter blast หนึ่งดูสามใบสุดจากกองหรือใบเข้า soul ที่เหลือไว้ใต้กอง แล้วก็ สับกองไหมสับการ์ดคุณนะครับแล้วก็ถ้า soul คุณมีเกรดต่างกัน4ใบมากกว่าได้จั่วนะครับก็มาฟาร์มมือได้นะครับแล้วก็ได้จั่วด้วยแต่ว่ามันค่อนข้างกิน blast หน่อยเพราะ deck นี้มีตัวกิน blast อยู่นะครับต่อมาครับก็จะเป็นตัวตี soul charge เนาะเวลาตี van soul charge และ active จาก soul counter blast หนึ่งนำตัวมันลง drop zone soul charge หนึ่งแล้วก็เลือก vanguard หนึ่งใบบวกหมื่นจนจบ turn นะก็ทำให้ van ตีแรงขึ้นแต่ตัวนี้มันไม่เสียแค่ cost counter blast เอามันลง drop เพื่อให้ van บวกหมื่นและให้ van ตีแรงขึ้นแต่ว่าเราจะเอามา text ตี soul charge มากกว่านะครับและตัวนี้เหมือนกัน auto ลง rear นะครับ counter blast หนึ่งเลือก drop zone เราหนึ่งใบเอาเข้า soul หาก soul เรามีเกรดต่างกันสี่ใบมากกว่าตัวมันบวกหมื่นครับเป็นตัวช่วยตีได้ครับตัวตี20,000นะครับตัวนี้ก็ดีเหมือนกันแต่ผมถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยใส่เป็นตัวนี้ดีกว่าเพราะว่ามันตีมัน soul charge ง่ายกว่านะครับ ไปดูที่เกรดหนึ่งครับเกรดหนึ่ง deck นี้ตัวน่าใส่เยอะมากใบแรกครับเป็นกุนกูอาร์มเนาะ auto นะครับเวลาลง rear soul charge แล้วก็แท็กเทคหนึ่ง active rear turn ละครั้ง soul blast สามจั่วนะครับซึ่งเทคล่างไม่ค่อยจะใช้แล้วเอาแค่ text soul charge เฉยต่อมาเป็นตัวไลลาดาจีเบลเนาะเราใช้เทคล่างเขาบอกว่า auto rear เวลามันตีหรือ boost นะครับบวกพลัง5,000จบการสู้แล้วมันเวลาตีหรือ boost เสร็จเนี่ยเอามายัด soul นะครับก็ปั๊ม soul ได้ แล้วก็เป็นน้องแมวหรือกระต่ายวะน้องแมวบอกว่าเวลามัน boost เนี่ยเลือกการ์ดจาก drop zone ไม่เกิน1ใบไม่เกิน1ใบหากใน soul เราไม่มีเกรดเหมือนกับการ์ดที่เราเลือกจาก drop ครับเอาการ์ดที่เลือกจาก drop เข้า soul นะครับอันนี้ก็มาปั๊มตัวชาร์จ soul ไม่มั่วนะครับตัวนี้ก็เหมือนกัน ลง rear เปิด top 2นะครับ เอา1ใบอะเข้า soul ที่เหลือไว้ใต้กองนะครับเป็นตัวทำให้ deck เราชาร์จไม่มั่วแล้วก็ตัวนี้ต้องใส่สีครับ Bench Wash นะครับ ก็เป็นตัวที่หายากนะครับเพราะว่าโคโนเจ็ตมาทำให้ตัวนี้ราคาแพงขึ้นเนาะ auto เวลาลง rear soul charge หนึ่งครับและ auto rear guard นะครับเมื่อมีการ์ดเข้าสู่ soul ด้วยความสามารถของ soul charge ตัวมันปัดพลัง 5,000 สมมติว่า soul charge 3ก็ตัวมันจะบวก 15,000 จะเป็นตัว boost 23 ซึ่งค่อนข้างแรงมากนะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวของตัวเลือกในการใส่เนาะผมแนะนำว่าถ้าใส่จริงๆอ่ะ ใส่ตัวเนี้ยใน deck 2สัก2ใบ3ใบก็พอและไอเบนวัตเนี่ยต้องใส่4อยู่แล้วล่ะเพราะว่ามัน soul charge เนาะเป็นตัว boost ที่ดีอันเนี้ยใส่มาสักใบ2ใส่มาสัก2-3ใบก็พอนะครับหรือถ้าใส่ใบนี้แทนก็ได้นะครับถ้าไม่ชอบเนาะโอเค อ่ะประมาณนี้ครับสำหรับโคโนเจ็ตดากอนครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นการจัด deck ของ deck พี่แกแหละแล้วก็มีสาธิตวิธีการเล่นด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้มีแค่นี้ครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้มีแค่นี้ผมสวัสดีครับบ๊ายบาย